ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน จำพรรษาที่ถ้ำนายม จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม เดินทางจากถ้ำน้ำบังไปถ้ำนายม ตำบลถ้ำนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ใช้เวลาเดินทางครึ่งวัน ท่านบอก สมัยนั้นทางจากบ้านถ้ำน้ำบังไปบ้านถ้ำนายม ไม่มีถนนหนทางเหมือนสมัยนี้ ต้องอาศัยเดินทางตามทางล้อเกวียนผ่านป่าใหญ่ กว่าจะมาถึงถ้ำนายม ก็เป็นเวลาราวบ่ายสามโมง ตาผ้าขาวถ้ำนายมเห็นหลวงปู่ชอบ เขาออกมาต้อนรับ นิมนต์ท่านพักฉันน้ำคลายความเมื่อยล้า ตาผ้าขาวนายมบอก ข้าน้อยต้มน้ำยาสมุนไพรไว้รออาจารย์ตั้งแต่เที่ยง จนน้ำเดือดไปหลายเที่ยวแล้ว ข้าน้อยคอยดูทางว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะมาถึงสักที หลวงปู่ชอบแปลกใจที่ตาผ้าขาวผู้นี้รู้ได้อย่างไรว่าท่านจะเดินทางมาถ้ำนายม ทั้งที่ท่านเองก็ไม่ได้ไหว้วานให้ใครมาแจ้งเรื่องนี้กับตาผ้าขาว ท่านถามตาผ้าขาว โยมรู้ได้อย่างไรว่าอาตมาจะมาที่นี่ ตาผ้าขาวบอก ข้าน้อยรู้จากเทวดาถ้ำน้ำบัง มาบอกว่าจะมีพระเข้ามาพักที่นี่ ท่านว่าพ่อสง่าตาผ้าขาวคนนี้มีความรู้ภายในพิสดารมาก เขารู้เรื่องลี้ลับภายนอก ทำภายในลึกซึ้ง จนองค์ท่านยอมรับในความรู้ของตาผ้าขาวนายมท่านนี้ ตาผ้าขาวถ้ำนายมบอก นี่ก็จวนจะเข้าพรรษาแล้ว ข้าน้อยนิมนต์ท่านอาจารย์ จำพรรษาด้วยกันกับข้าน้อยอยู่ที่นี่เถิด เรื่องปัจจัยสีนั้น ข้าน้อยขอประวารณาเป็นผู้ดูแลท่านอาจารย์ทั้งหมด ขอท่านอย่าได้เกรงใจข้าน้อยในเรื่องปัจจัยสี่ หลวงปู่ชอบบอกตาพระขาวนายมว่า อาตมาขอพิจารณาดูก่อนว่าจะจำพรรษาอยู่ที่นี่หรือไม่ เบื้องต้นอาตมาขอพักภาวนาอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งก่อน ส่วนเรื่องจะจำพรรษาหรือไม่นั้น อาตมาจะแจ้งให้โยมผ้าขาวทราบภายหลัง ตาผ้าขาวนิมนต์หลวงปู่ชอบพักที่กระท่อมหน้าถ้ำ ซึ่งเป็นกระท่อมเก่าของเขา ส่วนตาผ้าขาวท่านเข้าไปพักในถ้ำนายม หลังพักภาวนาที่ถ้ำนายมได้ สามสี่ วัน หลวงปู่ชอบท่านเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เงียบสงบ เหมาะแก่การพักจำพรรษา ท่านบอกพ่อสง่าตาผ้าขาวว่า อาตมาขอจำพรรษาอยู่ที่นี่ ตาผ้าขาวสง่าเข้าไปหมู่บ้าน บอกลูกชายกับลูกเขยให้มาทำที่พักจำพรรษาให้หลวงปู่ชอบ ตาผ้าขาวสง่ากับลูกเขย ลูกชาย พากันทำที่พักให้องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ห่างจากถ้ำนายมประมาณร้อยเมตร ทำทางจงกรมไว้ให้ท่านสองเส้น เส้นหนึ่งอยู่ข้างที่พัก อีกเส้นทำไว้ภายในถ้ำ เวลาฝนตกท่านจะได้มีที่จงกรมบังฟ้าบังฝน ท่านว่าถ้ำนายมเป็นถ้ำใหญ่และลึกมาก ภายในถ้ำมีซอกซอยเงื้อมหินสลับซับซ้อนไปมา ถ้ำนายมเป็นถ้ำที่มีอาถรรพ์ เป็นที่อาศัยของพวกภูมิบังตา ภายในถ้ำจะมีถ้วยโถโอชาม พระพุทธรูปของเก่าโบราณกระจัดกระจายอยู่ตามถ้ำ ท่านถามตาผ้าขาวว่า สิ่งของภายในถ้ำเป็นของใครนำมาเก็บไว้ ตาผ้าขาวสง่าบอก เป็นของโบราณ เกิดมาข้าน้อยก็เห็นของพวกนี้มีอยู่ในถ้ำ คนที่นี่ไม่มีใครกล้าเอาของในถ้ำไปเป็นสมบัติส่วนตัว เพราะเขากลัวภัยมืด สิ่งลี้ลับจะไปตามทวงคืน ของในถ้ำจึงถูกทิ้งไว้ไร้ผู้คนเป็นเจ้าของ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้เห็น หลวงปู่ชอบบอก สมบัติในถ้ำนายมคือสมบัติของชาวเมืองศรีเทพนคร เมืองศรีเทพนคร ปัจจุบันคืออำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นำมาซุกซ่อนหนีภัยสงคราม ตอนจำพรรษาที่ถ้ำนายม ท่านว่า แต่ละวันจะมีเทพเทวดาจากสวรรค์ชั้นต่างๆ มาหาตาผ้าขาวสง่าทุกวันไม่ได้ขาด เทวดาบางกลุ่มก็มาขอฟังธรรมกับตาผ้าขาวสง่า เทวดาบางกลุ่มก็มาอนุโมทนายินดีในการปฏิบัติของตาผ้าขาว หลวงปู่ชอบท่านบอก ตาผ้าขาวสง่าถ้ำนายมผู้นี้ เป็นพระอนาคามีผู้พ้นกามคุณ หลวงปู่ชอบบอก บอกให้เรามีความมุมานะได้อย่างไง ตาผ้าขาวเขาเป็นพระอนาคามี มาทำอาหารให้เราฉันทั้งพรรษา มันละอายใจตนเอง กลัวเป็นบาปกรรม เราจึงเร่งความเพียรเอาแบบแข็งๆ ทำความเพียรแบบอุกฤษ ทำความเพียรอย่างหนักหน่วง จนลืมวันลืมคืน ผลที่ได้จากการทำความเพียรอย่างหนักนั้น จิตเราตั้งมั่นต่อพระนิพพานเพียงอย่างเดียวในชาตินี้ จิตยกภูมิอริยะเบื้องต้น พระโสดาบัน ตอนจำพรรษาอยู่ถ้ำนายมนี้แหละ ตาผ้าขาวสง่าผู้นี้เขามีจริตคล้ายกับเรา เป็นพวกจริตโลดโผนชอบออกรู้ บางครั้งเราขอให้เขาอธิบายธรรมภาคปฏิบัติให้ฟัง แต่ละขั้นตอนนั้นผ่านมาได้อย่างไร ตาผ้าขาวสง่าเล่าให้เราฟังหมดเรื่องภายนอกภายใน ตาผ้าขาวพ่อสง่าผู้นี้ภาวนาเก่งจนสามารถทำลายกามคุณในจิตใจของตนเองลงได้ กามราคะนี้เป็นกิเลสตัวหยาบหนาที่สุด ถอดถอนยากที่สุด ถ้าผู้ใดละกามกิเลสออกไปจากจิตใจของตนเองได้แล้ว พระนิพพานธรรมธาตุก็จะปรากฏให้ผู้นั้นได้เห็นต่อหน้า คือจังหวะสิคว้าเอาได้เลย